วันนี้เป็นการท่องเที่ยว backpack อย่าง จริงจัง <laughs> อย่างแท้จริงนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคน
อยู่แบบดีๆอะไรก็ไม่ได้ป๋า
อยู่แบบดีๆเหรอ เราจะพาทุกคน backpack ไปเที่ยวที่ ลำพูน
ลำเพย
ลำพูนกันนะจ๊ะ
มาแล้วล่ะ
เดี๋ยวดูกันว่าเป็นไง
รถไฟยังไม่มา ธิดาห้ามเกินเส้นเหลืองนะลูก
ตอนนี้เราอยู่บนรถไฟแล้วนะคะ อยู่บนรถไฟแล้ว ก็เดี๋ยว ไปลงสถานีลำพูนนะคะ <laughs> เดี๋ยวเจอกันที่ ลำพูนเนาะ โอเค เราถึงสถานีลำพูนแล้วนะคะ ริดารอแม่ก่อน เดี๋ยวติดต่อเรื่องตั๋วก่อนนั่งก่อนก็ได้ โอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยนตั๋ว
ตั๋วเดิมขึ้นที่ขุนตาลแต่เปลี่ยนมาขึ้นลำพูนทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
5 คนนะครับ
ใช่ค่ะ5 คน แล้วนะคะ ตั๋วจ่ายเพิ่มคนละ55 บาท คือ เขาเรียกว่าอะไร ปรับที่นั่งเลยอ่ะ เหมือนปรับที่นั่งเลย ก็คือเราขึ้นที่นี่เป็นตั๋วนอนเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวไปเที่ยวได้
อะไรร้อน
เซลฟี่ยัง
ยังไม่เสร็จพี่
อันนี้วิดีโอใช่ไหมเนี่ย
วิดีโอดิ
โถ่
เราอยู่ที่สถานี
ลำพ
ลำพูน
ูน
ตบมุกดีว่ะ
ไปไป
เซลฟี่เซลฟี่
ถึงแล้วค่ะ วัดพระธาตุหริภุญชัยนะคะ นั่งรถจากสถานีรถไฟมาคนละ30 บาท
30 บาท
30 บาท ใช
น้อย่มากเลยค่ะที่ขวา
เฮ้ย ห้ามใส่หมวกใช่ไหม
ก็คือส่วนใหญ่เวลาเข้าสถานที่อย่างนี้เขาก็ใส่ได้แต่ตอนไหว้พระเขาให้ถอดอะไรอย่างนี้
อะไรอ่ะ
ฮะเวลามาวัดไงคะ
เป้เหรอ
ไม่ใช่เป้ ก็คือเวลามาวัดเขาเวลาไหว้พระเขาให้ถอดหมวก
ใช่แสดงถึงความเคารพ
ไป
โอ้รองเท้า
<laughs> ไปค่ะ เราไป
ไม่กล้า
ข้างในกัน
นี่ลาเคยมาเปล่า
นี่ตาเคยน่าจะเคยมาแล้วตอนประมาณ2 ขวบ 3 ขวบ
ป๋ายังไม่เคยมาเลยเนี่ย
นี่ วันนี้ได้โอกาสเลยนะ ดีไหม
ดีครับ
มา backpacker
เป็นครั้งแรกที่ขึ้นรถไฟมาเมืองไอจังหวัดลำพูนเนี่ย ให้มาเองมาไม่ถูกหรอก
จะตีตั๋วลงลำพูนก็ถึงแล้ว <laughs> ป้า
ต้อง
เราไหว้พระเสร็จแล้วก็ ไปพระธาตุกัน ดีใจไหมคะป๊าป๊าได้มาเที่ยวต่อ
มาครั้งแรก
มาครั้งแรก
ลำพูนน่าจะไม่เคยมานะ
ลำพูนครั้งแรกของป๊าป๊าเลยเนาะ
เออถ้าที่จำได้ไม่เคยมาลำพูน
นิดาเคยมาตอนเล็ก
เฮ้ย แล้ววันรอบที่ไป พาพ่อไปเที่ยวเรามาลำพูนไหม
ๆไม่ค่ะไม่ได้มา
ผ่านไหม
ไม่ได้มาค่ะ เราไปนู่นแทนไหมคะ ไปไหว้พระของแม่ค่ะ ที่จังหวัดแพร่ค่ะ
แพร่นะ
ใช่เลือกพระที่จะไปไหว้พระธาตุของจังหวัดแพร่แทน
อ๋อ
เพื่อให้เป็นพระธาตุปีเกิดของแม่
อ๋อ
ทำไมต้องถอดรองเท้าอ่ะ
ก็เดี๋ยวเราขึ้นไปตรงพระธาตุหนูถอดไว้
มันร้อนอ่ะ
หนูใส่ถุงเท้าอยู่หนูใส่ถุงเท้าอยู่
ใส่ถุงเท้ากลัวร้อนลูก มาเร็ววิ่งมาเร็ว ระวังลื่นนะตรงนี้ลื่นนะ ตรงนี้ลื่นนะลูก
ไปค่ะ ก็เราก็ไปซื้อดอกไม้มาแล้ว
หาคนละขวด
เป็นเพชรที่นา
ชุดละ 30ข้างหน้านะคะ
อ่ะไป
แล้วก็ตามวันเกิดด้วย อันนี้วันพุธ อันนี้วันอังคาร
อันนี้วันศุกร์
อันนี้วันศุกร์
วิธีดูตรงไหนครับดูตรงไหน
เทียน
ดูตรงไหนอ่ะ
ดูตรงไหนคุณปณิชา
ดูด้านล่างตรงเทียนด้านล่าง
เทียนจะล่วงไปเทียนจะล่วง
ตรงนี้นะครับว่าของวันไหน
ใช่
ไป
น้ำด้วยได้น้ำด้วยไปครับ
ไป
เทียนจะไม่เหมือนกัน
โอเค เดี๋ยวเราไปกันเถอะ เราเวียนเทียนกันก่อนนะคะ
ลองสะดุด
หนูระวัง
อ่ะให้แม่จุดให้ดีกว่า
อยากจุด ถึงไหมคะ หนูจิ้มที่ฐานไฟอย่างนี้ จิ้มที่ฐาน
วางได้ไหม
ทำยังไง
ลิดาต้องเอาอ่ะให้แม่ทำให้วางให้ลูก
แม่วางให้
อ่า
เจอเข้ามาที
เออ
มาพี่ดามา ต้องให้ป่าอุ้มลูกแล้วนะ
มาแล้ว
นะ
มันไม่ใช่น้ำมัน
ใช
ใช่
่
มาเดี๋ยวแป๊บนึง
เร็วแบตจะหมดหน้า จุดส่งน้ำ
เทไปเลยลูก โอเค ทุกจ้าก่อน
โอเค
โอเค <laughs> โอ้ยร้อน บรรยากาศการเดินนี่มันได้จริงๆนะเนี่ย
มาต่อ
เฮ้ยตรงนี้น่าถ่ายรูปนะ
ตอนนี้เราอยู่ในตัวเมืองลำพูนนะครับ เราก็จะไป ร้านกาแฟ ร้านกาแฟชื่ออะไร
ร้านยาน
ฮะ
ยาน
ยานอะไร
ยานเฉยๆยาน
ยานอวกาศ
YA WN ยาน
อุ้ยได้กินกาแฟแล้ว
นี่ไงอยู่ข้างหน้าเนี่ยแล้ว
ได้กินกาแฟแล้ว
ใช่ใช่ใช่
โอ้ ลองไหม
ไป ยาน
ทางเข้าร้านยาน เยอะ อ๋อ เขาบอกกินเยอะๆแล้วจะเป็นแบบนี้นะ อ้วน
นี่มีนามานี่
เราเนี่ยมันม่วงจริง
ใช่ร้านจริง
อ๋อมีใครอยู่ไหม
โอ้ยแบบว่าไอ้นี่มากอะ มีเบียร์ยาด้วยนะ ใช่หนูค่อยๆเดินนะคะ
โอ้ย เฮ้ย โอ้โหมาถึงแล้ว นี่คือวิว โอ้ นี่คืออะไรอ่ะ เฮ้ย
เมนูอยู่นี่เมนูอยู่นี่นะ
ไม่รู้อ่ะ
มีหน้าเดียวอ่ะ
เดี๋ยวกัน
ครับ
signature เขาอยู่ตรงนี้
อ๋อ เอาสั่งแล้วกันนะ
มีสั่งได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทำไมต้องไหวคาปูชิโน่ด้วย
เป็นสูตรของทางร้าน สูตรที่ข้างหน้าออกไปได้เลยค่ะให้ออกประตูถัดไป
อ๋อ คือเอาคาดู
มันต้องมีกาแฟก่อนหรือเปล่า อยากให้ถ่ายรูปอะค่ะ
อ๋อโอเค
ปิดก่อนได้ไหม อืม ด้วยความอร่อยอร่อย ออกจากร้านยานนะคะเราก็มาแวะร้าน หัว หัวกาแฟใช่ไหม หัวกาแฟกาสลองอะ หง หงคั่วกาแฟกาสลองมาแวะกินข้าวซอยแล้วก็ข้าวผัดกะเพราของนิโนเนาะ ลองท้องก่อน ก่อนที่เราจะเตรียมตัวขึ้นรถไฟนะคะเตรียมตัวไปที่สถานีรถไฟเนาะ เพราะว่าคืนนี้ยังอีกยาวไกล
เอาปะ
ไม่
อร่อยอร่อย
เป็นไง โอเคไหมอ่ะ
เอาค่ะ
อันนั้นพิเศษแต่ชามเบิ้ม
ใช่ไก่สองน่องเลย
โอเคอยู่ไหม
ไก่สองน่อง double น่องเลย
อ๋อถ้าพิเศษไก่สองน่อง double น่อง
ใช่ใช่
กะเพราเป็นไงคะโอเคไหม อ้ามโอเคงั้นไปกินกัน นั่นแหละประมาณนี้เลย
มันไม่สั่งอะไร
เรารอรถไฟแล้วนะคะ
โอเคนั่งเลยลูก
อยู่ที่สถานี ลำพูน
ลำไม่ผอม
ลำไม่พอ
ต้องลำให้พูน
พู น
นิดาโชว์ลำหน่อยสิ
ลำพูนทำไงลำพูน
ไป
อะตอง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 
ลำบู
อันนั้นลำพุงป่ะลำพุง
อันว่าลำคน
มาแล้ว
ว้าว มาแล้ว เฮ้ยคันมา
มาแล้วลิดามายืนเกาะป๊าป๊า
เออคันใหม่อ่ะ
นิดาเก็บโทรศัพท์ก่อนลูก
ลิดาเกาะป๊าป๊า เกาะป๊าป๊า
ไม่ได้เดินมานี่เดินมาเข้านี้
ก็ละ
เออ
ตั๋วอยู่กับเจ้หมดเลยใช่ไหม
ใช่
อุลตร้าแมน
ดาบอกแล้วบอก
SRT นี่ไงนี่ไงห่วงห่วงห่วง นั่น
สุดารัตน์
ไม่ลง ห่วงไม่ลง
สิริพงษ์ สิริพงษ์
ตำรวจเขาเก็บ
โอเคไปเดี๋ยวขึ้นรถกัน คนไหน นี่ทางนี้ลูก ทางที่ไปโอ้ย
อันนี้เหรอ
ครับ36ไม่มี ไม่เป็นไรปั๊บ power bank ยังมีอยู่ เนาะ อันนี้ก็จะไม่มีที่ชาร์จไฟใช่ไหม ไม่มีที่ชาร์จแบบเหมือนขบวน สีแดงอะขบวนใหม่ขบวน9
ฟ้าเหลือง
นะคะแต่ก็ถือว่าไม่แย่นะ ก็ดูสะอาดนะ เนาะก็ดูสะอาดโอเคอยู่เดี๋ยวเราไปดูสิคุณโจ คุณโจ คุณโจอยู่นี่ติดกัน โอเคอันนี้เราอยู่ใกล้ๆกันแค่ว่าต่อกันจากตรงนี้ ก็โอเคอยู่เนาะแต่ไม่มีที่ชาร์จไฟ
ใช่ใช่
แต่ก็ดูสะอาด
เป็นพระอาทิตย์ตกด้วยแหละ
วาย
มันตรงนี้กระจกใหญ่กว่า
ของเจ๊อยู่ฝั่งนี้ปะ
ฝั่งนี้เหมือนกันหมดเลยเรียงกันสามที่นอน โอเคสวีทกันไปนะจ๊ะ
จ้ะ
เป็นแบบ
ขอบคุณค่ะ ชมวิวพระอาทิตย์กำลังจะตก อันนี้หน้าต่างบานใหญ่กว่าเนาะบานใหญ่กว่าขบวนที่9นะคะ หน้าต่างเขาแบบ ใหญ่มากอะ พระอาทิตย์รับทิวเขาไปแล้ว มองไม่เห็นพระอาทิตย์เลย เห็นแล้ว
เออ
นี่เดี๋ยวใกล้จะถึงสะพานแล้วนะคะ สะพานขาวทาชมพู <laughs> ตอนนี้นั่งชิวๆเนาะ เดี๋ยวจะ
นั่งชิวมากเลย
อัดสะพานขาวทาชมพูหน่อย มีเด็กน้อยนั่งดูอยู่นะคะ นี่อุ้ยนี่ไงเราผ่านสะพานขาว แวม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 
อ๋อ
แค่นี้แหละ <laughs> มีแค่นี้
มีแค่เนี้ย
มาแล้วคะ วันนี้วันเกิดใครคะเนี่ย
เกิดปลายเหรอ
วันเกิดปายเหรอคะ
เมื่อกี้เราสัมภาษณ์พี่เจ้าหน้าที่
เดี๋ยวเธอต้องนั่งค่ะ
เขาบอก พี่เจ้าหน้าที่บอกว่าเครื่องยนต์เสีย แล้วเดี๋ยวเราต้องไปจอดซ่อมที่สถานีลำปาง
เออ
แล้วเขาบอกว่าใช้เวลาไม่เกิน2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมง
ไม่เกินไม่เกินแต่
ไม่เกิน2 ชั่วโมง
เมื่อกี้พี่ข้างๆเขาถามว่า แล้วหนูจะหายใจออกไหมคะเขาบอกเดี๋ยวเขาเปิดพัดลมให้นะทุกคน
คือสถานการณ์ตอนนี้ค่ะ ก็เมื่อกี้ร้องเพลง Happy Birthday ไปแล้วรอบหนึ่งเพราะว่ารถไฟไฟดับ
แล้ว เราเป็นของเราเขาเรียกอะไรวะตู้เดียว
ตู้เดียวที่ดับ
แล้ว ข้างหลังเขายังเปิดอยู่ใช่ปะใช่เออ
เออเปิดอยู่
เป็นตู้เดียวที่ดับใช่ใช่
ใช่
ต้องซื้อหวยนะเลขอะไรเนี่ย
8
ที่นั่งอ่ะต้องดูที่นั่งด้วยนะแล้วเอาไปซื้อของตัวเอง เออ
<laughs> ตู้ที่8ตอนนี้คือไฟดับนะคะทุกคน ก
ก็ได้อันนี้ส่งจากหลอดไฟที่เราไปแคมป์กันมา
็ อ๋อ อันนี้
ช่วยเหลือ
ไม่ใช่ไปให้ที่นู่นแล้วนะ
เอ้ยอย่างเงี้ยดูแลดีนี่ขายของไปเนี่ย
มืดมองไม่เห็นหรอก เห็นในปลายเพราะว่ามีไฟเนี่ย โอเค ได้คอนเทนต์นะคะมารอบนี้ประสบการณ์
เป็นประสบการณ์แน่ใช่ไม่ใช่ว่าใครจะเจอนะนี่พัดลมเปิดแล้วค่ะ
โอเค
พัดลมเปิดแล้ว
ลดราคาไหมนะ
ลดราคาอะไรล่ะเอ็ม ไฟติดแล้วทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีอะไรคะ ลำปาง
แต่เครื่องยังไม่ขับได้
ก็ยังจอดอยู่ แต่ตอนนี้ไฟติดแล้ว
ไฟติดแล้วไม่รู้ว่าจะไฟดับอีกหรือเปล่า
ไฟติดแล้ว เขากำลังทดสอบอยู่ ก็ตื่นเต้นดีนะ
โตไปแล้ว
เป็น
นิดาชอบไหม
นี่แหละชอบไหมล่ะ ก็เป็นการกลับบ้านที่ก็ดีที่พรุ่งนี้ลางานไว้ไง เพราะตอนแรกกะว่าไปถึงตี 4กว่าๆก็กะจะไปทำงานต่อ แต่ดูแล้วลูก ไม่น่าไหวก็เลยลางานไว้ ไม่งั้นพรุ่งนี้คงปวดหัวอยู่เหมือนกัน
เยี่ยว เที่ยว
เดี๋ยวรอดู
เที่ยว
ว่าจะยังไงเนาะ จะได้กลับกี่โมง แต่ตอนนี้อยาก ถ้าแถวนี้มีร้านหมูกระทะก็คงดีนะ <laughs> โอเค
เขาคงไม่ให้ไปหรอก
ไม่ให้ไปอยู่แล้วแหละก็อย่างที่เธอบอกเขาคงกลัวความวุ่นวาย
เออ เขาคุมไม่อยู่หรอก
โอเค โอเค
เราต้องชิลชวาบ
เจอกันที่บ้านเลย มันมืดนิดนึง
มันไม่หา
ใช่ มันมืด
มันไม่
ตอนนี้เราก็เต็มตัวนอนแล้วนะคะ
มันจะมืดหน่อยนะคะทุกคน
มองไม่เห็นเหมือนกันป๊าป๊าอยู่ข้างบน <laughs> แอบส่อง อ๋อมืดเหมือนกันแฮะ ป๊าป๊าเห็นเปล่า
เป็นไร
เห็นกล้องนี่ไงแอบส่องป๊าป๊าอยู่
ไง
<laughs>
ไงอ่ะ
แอบส่องมันมืดอยู่เหมือนกันนะ
มืด
แต่เตียงข้างบนก็แคบกว่านะ แต่ข้างล่างกว้างกว่า นอนสบายกว่าคันนู้น ก็ดีอย่างเสียอย่าง โอเค ก็ good night เนาะทุกคน ตอนนี้2 ทุ่มกว่า ไว้เจอกันทริปหน้านะคะ อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย
โอเค